ต่อไปคุณผู้ชมค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูค่ะเกี่ยวกับการรณรงค์การปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะคะ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะก็เปิดการเรียนรู้นะคะ การปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย ผ่านโรงเรียนเกษตรทางไกลค่ะ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้กล่าวว่าสถานการณ์ภัยแล้งประกอบกับสภาพอากาศที่แปรปรวนค่ะ คาดว่าจะเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง หรือว่าเอลนีโญอย่างต่อเนื่องยาวไปจนถึงครึ่งปีแรกของปีนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมค่ะให้กับพี่น้องเกษตรกรสามารถปรับตัวและรับกับสถานการณ์ดังกล่าวได้ รวมถึงเป็นการบริหารจัดการพื้นที่การเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นภารกิจที่สำคัญนะคะของกรมส่งเสริมการเกษตร ในการส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ สามารถปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยได้อย่างมีศักยภาพ ได้ผลตอบแทนที่สูง มีรายได้ที่ดีค่ะ แล้วก็สร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกรเนี่ยวิเคราะห์ต้นทุนการผลิต และก็ความต้องการของตลาดนะคะ ที่นำมากำหนดเป็นแผนการเพาะปลูกของพวกเขานั่นเองค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะได้มีกำหนดจัดกิจกรรมโรงเรียนเกษตรทางไกลขึ้น มีพื้นที่ดำเนินการหลักอยู่ใน 4 จังหวัดด้วยกันค่ะ ได้แก่กรุงเทพมหานคร สระบุรี ชัยนาท แล้วก็อ่างทอง ซึ่งเป็นพื้นที่ทางการเกษตรที่สำคัญ ประกอบกับเกษตรกรในพื้นที่เองเนี่ยเขามีความสนใจนะคะ ในการที่จะปลูกพืชใช้น้ำน้อย ซึ่งจะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านของการวิเคราะห์ต้นทุนการผลิต การบริหารจัดการรายได้ของเกษตรกร การใช้ข้อมูลแล้วก็เทคโนโลยีนะคะเข้ามาจัดการแปลง รวมไปถึงการเสริมสร้างทักษะทางด้านของการปลูกพืชใช้น้ำน้อยที่ถูกต้อง มีประสิทธิภาพแล้วก็เหมาะสมด้วยค่ะ เกษตรกรนะคะสามารถที่จะเรียนรู้ผ่านทางกระจายวิทยุกระจายเสียงนะคะของสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร นั่นก็คือคลื่น AM 1386 เมกะเฮิรตซ์นะคะ สื่อเอกสารต่างๆคำแนะนำในการจัดกิจกรรมในพื้นที่ เกษตรกรและประชาชนที่สนใจนะคะ สามารถที่จะสมัครเข้าไปร่วมโครงการได้ ตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดก็ได้เช่นเดียวกัน ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025793927 นะคะ ก็จะมีการคัดเลือกแล้วก็จะประกาศรายชื่อนะคะ
ใช่ค่ะ
ผู้ที่มีสิทธิ์เรียนในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ทาง Facebook ของ AM 1386 ค่ะ สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรนะคะ
หรือว่าเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะคะ
ค่ะ
www.am1386.com นะคะ